กุ้ง
หลงใช่ไหม
เออหลง
ต้องจำตรงปั๊มมันไว้
ปั๊มแล้วก็เบอร์เกอร์คิงใช่ไหม
นี่ เออทางขึ้นวัดจะถึงวัดลาวแล้วนะ วัดลาวนี่มันก็อยู่บนเนินหน่อยๆนะเนินเขานิดๆนะ
เออขึ้นไปแล้วก็เลี้ยว
เออ ต้องขึ้นไปบนเขาแล้วก็
ก็ตรงไปอย่างเดียวนะตรงไปก่อน ก็เลี้ยวทาง
อากาศมืดครึ้มนิดหน่อย
ฝนเป็นสะเก็ดเหมือนนั่นตกได้
เออตกปล่อยๆนะ
สะเก็ด
สะเก็ดเหมือนก็ว่าสะเก็ดเหมือนอะไรนะน้ำค้างมากกว่าวะ
น้ำค้าง
เนาะ
เออ
ไม่เหมือนไม่เหมือนฝนหรอกตกแคลิฟอร์เนียเป็นอย่างนี้แหละตกไม่ถึงสองนาทีเออเราตรงขึ้นไปนู่นแหละบนเขานู่นแหละเดี๋ยวเราก็ถึงวัดแล้วนะ
เรา เราขึ้นไปนู่นใช่ไหมนุ่น
เดี๋ยวจะถ่ายทางเข้าวัดให้ดู น้อยเป็นคนเอามันนั่งรถน้อยมาวันนี้น้อยเป็นคนขับรถ ดูนี่โชเฟอร์หน่อยโชเฟอร์ขับรถ
โชเฟอร์ขับ
คนขับ
เมื่อก่อนเพก
เดี๋ยวนี้เก่งแล้ว
ขับ ขับได้ละ
ไปไหนไปหมด เราก็จะเห็นป้ายเห็นไหมมึงก็ต้องสังเกตป้ายแดงๆเห็นไหมนั่นน่ะ เห็นไหม
เห็น
เออป้ายแดงๆแล้วก็เลี้ยว
ไม่มีรถตามมา
ระวังนะทะลุโบสถ์เข้าไป <laughs> เลี้ยวให้ดีแหละทะลุโบสถ์เข้าไปเราก็ชะโงกหน้าดูก่อนมีรถมาไหมไม่มี
ไม่มี
เพราะมันเป็นทางโค้งนี่วัดลาว
ต้องค่อยๆลงอะนะ
เออวัดลาวนี่โอ้ เบาๆนี่มันก็จะเป็นเนินลงไปอย่างนี้ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดเข้าไปในวัด
ไทยเขาข่าวมาเขาจะมาโอ้ยน่าสงสารน่ากลัวเขาอ่ะ
โอ้ดูสภาพ หลวงพ่อ
ตาที่ไหลลงมามาเฮียไหลลงมาที่แกก็สิขับรถตรงนี้นะพ่อบ่ทันมาเลยรถทางรถทางเล็ก
นั่นแหละเพิ่นเอาแต่มวยวัด
ไปเมื่อไร
เจ้าของคือสเลิกเอาพวกเจ้าของไปขุดดินฝันไม้ห้วยนะเออน้ำหุ้มนี่สร้างน้ำหุ้มนี่ เคลื่อนน้ำหุ้มนั่นนี่เพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นก็นั่นนะ เอามวยวัดอย่างไรก็ใส่แต่มวยวัดเอาจำเป็นนะว่าอย่างนั้นเพิ่นเฮ็ดนี่คือสิคือกันนั่นแหละ
คนสิตายหลายแล้วแต่เขาบ่บอกกันว่าคนตายซื่อ
เออเขารวบรวมมาทันได้เลย
มีบ่คนตาย
ฮะ
บ่มีติ
โอ้ยต้องตายเลยขน่อยเว้ยเขาหักบ่บอกรถฟู่ปานคนได้รถรถน้ำ น้ำทางรถรถจนฟู่เว้ย
เมืองพางเมืองงานบ่บ่แม่น
สิออกจากซิซีนี่แหละเมืองเชียงขวางมันมีจังเมืองเชียงขวางเบิ่งในอันในโพนหูดอก เขาเราก็บ่จื้อเมืองเขามาเบิ่งว่าเป็นตาเป็นตาญาติได้มาน้ำมันมา
ทำอะไร
อ่าถ้ามัน พอไก่รู้จักแล้วเสียงกว้างนำนำเออ
เออ
เรียบร้อย
เรียบร้อยไปรถ
เป็นหยังมาวัดดูเนี่ยเป็นหยังพวกนี้นะ
อ๋อก็สิฮู้หั่นแหละลืมเด้เอาแก้มาเลย
ขันห้าคืออะไร
ได้ก็ได้ หลงลงลืมลืมโอ้ยเข้าก็ลืมเอาออกซะมันเลย
เอาเข้ามา
เออเข้ามาเลยเข้า
เด้
ที่ไหนระหว่างทำเป็นนึ่งเข้าให้แล้ว
มาตรงกับวันพระพอดี
เป็นยังบ่บอกเฮาแต่เอ้าเฮาก็ลืมแล้วอ่ะ
คนเยอะแยะ
ป้ามีซองไหมอ่ะป้า
มิดกันได้
ซองใส่ถวายปัจจัย
สอง เชียวมีสองท่านบ่
ซองบ่ ซอง มีที่บ่อยู่นี่
นี่เด้ต้นไม้ซอยต้นไม้บ่
สองเออเอาไปให้เขาเจ้าเลย
เอากัน
เอาเผื่อกูด้วยน้อย เผื่อหนูป่ะ
นี่บอก
ขันห้าเขาใส่
นี่ไหมนี่เลยนี่เลย
เอาเอาเอาลูก ตะกี้มันมีอยู่เป็นบล็อกตอนนี้เพิ่นเอาไปไว้ใส่หู
อันนี้ใช่ไหมยายโอ้ไม่ใช่
บ่แม่น
นี่ซองอยู่ลุ่ม
อาจารย์ บ่มีช่องเป่าอ่ะ
นี่เห็นอยู่ลุ่มพุ่นน่ะเก็บไปเอาไม้แค่เจ้าเด็
อยู่บนไหนล่ะ
อยู่บนนั่นแหละแปะบ้านนั่นแหละต้นนั่นน่ะ
ขันห้านี่เขาไม่ได้ใส่เงินเหรอ เขาใส่ตังค์ป่ะ
อยู่แปะบ้านนะ
เราเอา
อยู่บนแปะแจ้นั่นน่ะ
ถวาย
เออ
ปัจจัยไงทำบุญว่า
เลื่อนไม่เอาตูนมาวะ
เราไปห้างเครื่องแก้
เพิ่นไปบะมาในไรเขาลอยก็เห็นเพิ่นประบาอยู่เลยล่ะ แม่ออกตุน
นั่นไม่ใช่ซองเหรอ
แม่ออกตุน
มันเป็นตอนแรกที่ว่าใช่ไม่ใช่
ระบาอยู่เลย
เป็นเหมือนการ์ดเชิญอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ก็นี่ไงเขาก็ใส่ใส่
ตักบาตร เราก็ไม่ได้เอาข้าวมาเนาะ
เออไม่เป็นไรหรอก
เออ
ถวาย
ตัวคำกับฟ้ามาจากบ้านนะ ห้าร้อน
ด้วยกัน ตีฟ้องแล้ว
มันมีได้ได้เสียเงินสมาคมโอ้เท่ากระเท่าเติมตาตา
เก้าสิบอ่ะ อายุเก้าสิบปีเป็นพัน
โน่ไล่เขาเจ้าของไปเห็นนะโทษ
และก็ดอนก็ดีในเรือนณสถานที่นี้ก็ดีในวัดวาอารามณสถานที่นี้ก็ดี ขอเสิญยาคาคันธพะและนาคทั้งหลายซึ่งสถิตอยู่ในน้ำ และถึงบกที่หกวหาเพียงออมแอมเท่านี้ก็ดี ขอเสิญมารวมอนุโมทนารวมบุญหักษาศีลกิน
กูไอ้วันที่ไปซานฟานกันอ่ะ
แซวว่า
เขาบอกว่ากูที่ที่มึงถ่ายลงเฟซเขาบอกว่าสงสัยกูจะเมาเต็มที่เขาว่าไงกูยังไม่ได้กินเลยสักขวด
ยังไม่ได้กินนี่เสร็จกลับกันแล้ว ยังไม่ได้กินสัก
ยัง
เออเราไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินเลยรออาหารอยู่ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เนี่ยกูยังไม่ได้กินเหล้าเลย
อ๋อ ยังไม่
มันบอกว่าสงสัยพี่น้อยเขาจะเมาเต็มที่ได้น่ะเขาบอกมีการแซวพี่สาวด้วยนะ
นะรถนะต้องดูรถฝั่งโน้นเออไม่มีเราก็ไป
ไม่มีหรอกไปเลยแหละกู
โอเค กลับบ้านไปแล้ว
ไอ้น้อยมายัง
มันก็ตามมึงมาแหละ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลย เพราะเราจะไปหิวกินข้าวกันที่บ้าน
มาเลยนะขับไม่เร็วหรอก
ไม่ใช่
เอาเมื่อคืนนอนกี่โมงเมื่อคืนนี่กูก็นอนเที่ยงคืนกันนะ
เกือบเที่ยงคืน เกือบเที่ยงคืน
ลูกกูก็หลับแล้วกูก็หลับประมาณห้าทุ่มนี่แหละมั้งห้าทุ่มกว่า
กู กูหาวนอนกูหน้าซีดเลยกูง่วงนอนกูจะหลับไม่ได้เลยพอฟังพระสวด เออมันน่านอนเลย
เข้าซึ้งในพระธรรมว่าสิซึ้งในพระธรรมตาจะหลับ
เกิดถึงมาพระธรรม
ว่าไอ้แพทมันเป็นไรวะ
ตาก็จะหลับสมองก็จะไปหมดแล้วเออหมดแล้ว
มันนิ่งแท้ว่างั้น
ถ้าถ้านั่งนานอีกหน่อยสงสัยกูหลับแน่เลย ง่วงนอนคือนอนเที่ยงคืนน่ะ
อ่า
ว่าไปทำงานไม่ได้ท่านี้ก็ไปหยุดวันนี้แล้วก็
เหนื่อย
ยิงยาวถึงวันอังคารเลยนะเต็มวันเอียดเลยไม่มีไม่มีครึ่งวันสักวันเดียวเลยเต็มวันเอียดยิงยิงยาวถึงวันอังคารหน้าเลยแล้วงานบ้านยังไม่มีได้ทำเลยสองอาทิตย์แล้วไม่มีเวลาทำ
ของกูเหมือนกันเต็มเลยตะกร้าเสื้อผ้าตะกร้า
เออ
รถมันเลี้ยวอ่ะขับฝั่งเนี่ยเสียงอะไรอ่ะ
กินอิ่มแล้วค่อยถ่ายนะเพราะว่ามือสั่นหิวไม่ทันเลยดูจานเกลี้ยงน่าเกลียดมากเลย
หิวเหมือนกันอ่ะไม่รอแพทเลยกินก่อน
เออกลับมาจากวัดก็หิว
เอาจานมาวางไว้หยิบขนมจีนใส่จานก่อนนะ
กินกันไปยกหนึ่งแล้ว ก็ลืมถ่ายเราก็ไม่มีอะไรมากหรอกเราก็มีแค่นี้แหละ แกงอ่อม
อาหารง่ายๆ
เผ็ดแซ่บน่าดูเลย
เหลือจากมาจากวัด
อืม
ไส้กรอก ทำไมกล้องไม่ค่อยชัดเลยเอามาไม่ไม่ มีอะไรกินบ้างอิ่มไปแล้วยกหนึ่งกินกันหมดแล้วค่อยถ่ายนะ ช่องนี้เป็นอย่างนี้แหละกินอิ่มแล้วค่อยถ่าย <laughs> ทำไมไม่ถ่ายแต่เริ่มแรก
เผ็ดมากคั่วกลิ้งเนื้อ
พวกกิ้งน้อยทำมาพวกกิ้งเนื้อเนี่ย
อืม
อืมยังสุดสะเลยเนี่ยขนาดเรากินเผ็ดเก่งๆเนี่ย
เผ็ด
น่าแซ่บมากนะ
แสบท้องเลยแหละถ้ากินกับข้าวสวยนะน้ำปลาเดาะหน่อยนะ
อืม
แซ่บเลยอะ
แต่กูไม่กิน กินได้
ทำมาล่อไอ้แพท
รอก่อนอีกสามเดือนค่อยเจอกัน
แพทมันชอบกินนะ ทำมาล่อไอ้แพทมัน
มีสตอด้วย ขนมจีนโอ้ขนมจีนนิดเดียวยังกินกันไม่หมดเลยนู่นแกงไตปลา
เผ็ดอะ เดี๋ยวพักก่อนดิ
พักยกก่อนนะกินเบียร์ไปพลางๆก่อน
พักก่อน เออ มันอะไรกูกลับมาแล้วไงล่ะ
แซ่บหลาย
อร่อยไหมน้อย
อร่อยมาก
อร่อยไหม
ดูสิเนี่ยอร่อยเมื่อไหร่ต้องดูจานก่อน
ไส้กรอกนะเปรี้ยวอยู่
โอ้สะท้อนแสง
กินเร็วไม่ได้นะถ้าเผ็ดๆเนี่ย กินกินเร็วยิ่งเผ็ด
ใบบัวบก
มันต้องค่อยๆกินไง
พริกหลังบ้านกระถินหลังบ้าน กระถินต้นหลังบ้าน
ใบบัวบกที่มึงซื้อมาพร้อมโกถือว่ามึงซื้อใหม่อะ
เออซื้อพร้อมมือแหละยังไม่หมดเลยปั่นยังไม่หมดเลย
ซื้อพร้อมโก กูก็ยังไม่หมด
กินฟิกอยู่
เดี๋ยวกูจะไปปั่นมั่งกินแก้เผ็ด
หวานเอากินแล้วไฟเบอร์มันเยอะกินแล้วถ่ายดีฟิกเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน
กินทุกวันเหรอ
กินได้
กูเห็นมึงกินอยู่
อืม
อันนี้เจ้าบ้านกินปะเนี่ยลดน้ำหนักอยู่เนี่ย
ไม่กินย่างให้เรากินทำไป
ไม่กินก็ทำไปวัดเอามันเหลือ
อ๋อ
วัด
ทำเองเหรอ
เออทำไปวัดไง
อ๋อ
กินของหวานก่อนคุณซิดอืมดู เพื่อ สาสนับสนุนไม่จริงแม่งตัวเก้าบาทแหละจะไปซื้อตัวสิบเก้านะ ดู
ไปซื้อที่ไหน
เวลาเขามี
ซานโฮเซสเตท
เวลาเขามีอะไรมาเขาจะมาลงที่
ซานโฮเซสเตท
Costco พวกเสื้อผ้าทีมฟุตบอลทีมนู่นทีมนี่อะไรเขาก็จะมาลงไงแล้วเขาจะขายแพงกว่าคนอื่น
คอสโก้ใช่ไหม
<laughs> อย่างเสื้อยืดปกติเนี่ยก็ไม่ถึงสิบใช่ไหม
อืม
อันนี้ร้อยยี่สิบเลย
อืม
<laughs> คือสนับสนุน
อ๋อ
เหมือนทีมฟุตบอลไอ้บาสเกตบอลมาจะเวลามันจะแข่งไง
อ๋อ อือฮึ
มันก็จะมาลงที่คอสโก้
มันจะมาลง อืม
อืม เราก็สนับสนุนเขาเพราะเราเป็นคนช่วยชอบสนับสนุน
ชอบยี่ห้อไอ้ชอบไอ้ทีมนี้เหรอ
ทีมทีมบาสเกตบอลก็ไม่ซื้อมาไม่รู้หรอกไม่เคยดูหรอกไปซื้อไป ซื้อให้เคยใส่ไปโรงเรียน
อ๋อ กูคิดว่ามึงจะเป็นแนวบ้าฟุตบอล
อืม เวลาเขามีทีมอะไรมาเขาจะไปลงที่ Costco เห็นไหมสังเกตไหมเสื้อผ้าพวกที่สนับสนุนพวกช่วยเหลือคนการกุศลพวกนู่นพวกนี้อะไรอ่ะเขาจะไปขายที่ Costco น้อย
เออนี่ไงที่โรงเรียนลูกกูเขาขายช็อกโกแลตมึงช่วยซื้อสักกล่องมั้งสิ
อืม
เอาไหม
เดี๋ยวมึงต้องมาเลือกกูเอามาให้เลือก
อืม
ช่วยหลานซื้อไม่ใช่น้อยเขาโรงเรียนก็ให้มา
อืม ได้จะช่วย
<laughs> ช่วยเอาดาวซื้อแต่ว่าเขาก็ไม่ให้ parent แหละ parent จะเอาไปแบบว่ามีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยช่วยซื้อ
อืม
เห็นเขายืนขายอยู่หน้าเซฟเวย์ก็มี
กล่องละสิบ อยู่บ้านไม่ได้เอามาทำ
จะช่วย
บางทีก็เห็นเด็กยืนน้องเอ้ยช็อกโกแลตมึงไม่กล่องเก่าได้วะ <laughs> ใหม่กว่านี้ได้ไหม
ท้องจะเสียไหมเนี่ยใช่ไหม
เขาขายแล้วคราวนี้เขาก็
กินเข้าไปท้องจะเสียไหมเนี่ย
ก็เลือก
เก่าเหลือเกิน
เลือกเอาไงแล้วคราวนี้ก็ก็เลือกแล้วก็เดี๋ยวพอ
อืม
ของเขาก็เอามาให้
อืม
สามคนนี่ดื่มกันยังไงนี่ไวน์ เบียร์ไอ้นั้นอะไร
วอดก้า
วอดก้าโซดา
วอดก้าอืม
ใส่มะนาว
สามสาวสามกษัตริย์เออ
สาม สี่กิน
เอ้ยสามสาวสามดีกรี
เออ
ไม่ใช่สามกษัตริย์สามดีกรีเออเออ
สามดีกรีสามสิบดีกรีดีไหม สามดีกรี
สามสิบ ไม่ไม่สามสิบนะสี่สิบนะสี่สิบยังแจ๋วนะ
เออสี่สิบดีกรีสิ
สี่สิบดีกรี นี่ก็สี่แล้วครับนี่ก็สี่แล้วครับอันนี้อันนี้ยังใช่ไหม
อันนี้
<laughs> เมื่อไหร่
พูดเรื่องอายุแล้วปวดหัว
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
บอกพูดเรื่องอายุแล้วปวดหัว
อย่าไปโกงมันสังขารอ่ะแต่อย่าให้หน้า ตามไว้กัน
อืมว่างั้นแหละ
เออจริงจึงของเราไว้บ้างใช่ไหม
น้ำปลายี่ห้อนี้มันไม่เค็มนะ
หอย
มันไอ
เราจะ
นางรม
โซเดียมมันโซเดียมมันแค่พันหนึ่งพัน
ไปซื้อมาใช้มั่ง
หนึ่งร้อยเก้าสิบเอง ยี่ห้อไอ้นั้นอะเวียดนามอะโซเดียมตั้งสองพันกว่านะ
เออ
อืม
เค็มมาก
ไอเนี่ยอะไรวะ แมกกาเชฟหรืออะไรนะ
ไม่ใช่ก็เกือบพันเกือบสองพันสองพัน
ที่มาจากบ้านเราอะ เหรอ
ตอนนี้ยังใช้ของเวียดนามอยู่ชื่ออะไรนะไอฮองฮองอะไรนะ
เออไอตายนะ
ตาสามปู
แต่เขาว่ามันตำมันมันใส่
สามปูเค็มมาก
อืม
ซ ส้มตำแซ่บนะ
มันนัว
ใส่ส้มตำอร่อย
ชูรสอย่างเงี้ย
เออใส่
อะไรที่มัน
นี่ไง
ชูรสเนี่ยแหละอร่อยนะแหละ
อืม
อะไรที่ใส่ชูรสอร่อยอย่างนั้นแหละ
ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้นะ
อืม
หมดแล้วที่บ้านอ่ะไม่ได้กินชูรสนานแล้ว
ล่ะ
อืมวันนี้ไม่ได้ใส่อะ
นี่ที่นี่ก็มี
เอาล่ะทำไมมันแซ่บขนาดนี้
กินแกงปลาร้า
พริกแกง พริกแกงก็แซ่บ
<laughs> พี่แกนก็ โอเค
พริกแกงแซ่บ หาน้ำตาลหาน้ำตาลก็อร่อยนะ
อ่า
ถ้ามื้อเราทำกับข้าวเราไม่ใส่ชูรสใส่น้ำตาลมันก็โอเคนะ มันก็อร่อยขึ้นมาหน่อย
ล่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม ใช่เหรอ เอามาฟิกอ่ะ
กินแก้เผ็ด น้อยๆกินหน่อยเอามา เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
มีไฟเบอร์เยอะ แก้ท้องผูกได้
มากินเป็นเพราะมันนี่แหละ มาบ้านนั้นไม่ได้นั่งกินเบียร์
เขาสรรหาของกิน
กินเบียร์มันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรให้แก้มก่อน
วันเนี้ย มาทุกทีมีอะไรใหม่ๆมาแนะนำตลอด
ก็บางทีก่อนไปรับลูกว่าเออเดี๋ยวกูเข้าไปหานะแป๊บนึงเข้ามากินเบียร์ขวดสองขวดไปรับลูก
อืม
<laughs> มานั่งเมา
นี่ไงเขาบอกว่านี่ไงมีไฟเบอร์ตั้ง
มานั่งฝอย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ฝอยจิตประชาก็เพื่อ มาเป็นแฟนเพจให้เขาหน่อยแบบเป็นดารา
เป็นดาราหน้ากล้อง
ดาราหน้ากล้องให้เขาหน่อย
ช่วยเพื่อน
เอาเป็นดาราเหรอคะ
นั่งกิน นั่งกินข้าวคนเดียวเหงา
เหงามากินข้าวเป็นเพื่อนเขาหน่อย ก่อนในห้องทำส้มตำกินกันเนาะตำกุ้งสดเนาะแพนเนาะ
อืม
แต่นี้ไม่ได้กินเลยนางนางลดน้ำหนัก
ไม่ได้กินเยอะเนี่ย
เมื่อก่อนกินตำปลาร้าสด
แพนไหนตำกินมา
กิน
มันก็กินกินได้ไหม
กินได้ กินได้
กินได้เหรอ
ซีฟู้ดกินได้หมด
มันกุ้งสด
แล้วเรา
ตอนแรกว่าจะยำขนมจีนกินกันด้วยแล้วเนี่ย
เราแค่ แค่ไม่กินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
กลัวมันไม่หมดเพราะว่านี่มันก็คือตัดไปแล้วไงขนมจีนฮะ
น้อย
ฮะ
กูไม่กินสัตว์เลือดอุ่น
ไม่กินสัตว์เลือดอุ่น
อืม
ไม่กินหมูกินไม่กินหมูกินเนื้อไก่กินอยู่
ไก่กิน
อ่า
ไก่มันไม่เลี้ยงลูกด้วยนมไม่กินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
แต่
ไก่ก็เป็นเลือดอุ่นอยู่นะแต่ก็กินไม่เป็นไร
อืม
อืม
มันไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนม
มัน มันกกอย่างเดียว
ไงวะ
มันกกลูก
แล้ว
เออ
มันไง
แล้วแล้วจะ
มันเอา มันเอาปีกมันกกลูกมันไง
จะลดกี่เดือน คิดว่าหรือว่าจะลด
ปีหนึ่ง
ไปเรื่อย
ปีหนึ่งอยู่ตัวอ้าวมึงไม่เชื่อกูปีมึงต้องมึงต้องเกินเกณฑ์ปี
ๆมันต้องใช้เวลานานมาก
ไม่งั้นมึงจะไม่อยู่ตัวถ้าเกิดมึงไม่ได้ถึงปีมึงมากิน
ใช่ ก็
มึงมากินอีกมันจะขึ้นเร็วมากเลย
ไม่กิน ใช่ อืมใช่
มึงจะให้เกณฑ์เป็นปีนู่น
เออ
แต่
ดูดูตัวเลย
ไม่ใช่ว่า
ดูดูตัวก่อน
ดูตัวเลย เออ ขนาดนี้ลดลงแล้วเนี่ย
ก็ลดจะหน้าหน้าเรียวลงเยอะแยะหน้าเรียวยงแล้วก็แขนไม่ใหญ่เหมือนเมื่อก่อน
ตัวเลย
เมื่อก่อนนี้ตันนะไอ้แพทน่ะ
เรา เราเป็นคนรูปร่างใหญ่แขนนี่จะมาก่อนเพราะ
เหมือนกันเลย
ช่วงไหล่จะกว้างเหมือนผู้ชาย
แขนใหญ่ไหม
ทำยังไงเราก็ไม่เล็ก
เหมือนกันนี่ก็เหมือนกัน
โอ้ยน้ำมูกไหล
ถ้าไม่ไม่สบายเนี่ยไม่ทำหรอกนะอันเนี้ย ป่วยถึงต้องทำ
อ่า
ถ้ามันไม่ป่วยก็คงไม่คิดที่จะทำแบบนี้ <laughs> เข้าใจไหม
ก็เขาป่วยไปเจอไปตรวจเจอเขาก็เลยต้องทำ
อืม
อันนี้มันป่วย คนเรามันมีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดรู้ไหม
ใช่ใช่
<laughs> มันอยู่ในทุกคนแหละ
สมัยก่อน เรากินกาแฟไอ้นั่นน่ะที่ว่า
แค่อะไร
สาม three in one น่ะ
อืม
แล้วหัวใจเรามันบีบหัวใจ
อืมที่ลดน้ำหนักเหรอ
ทานแฟต
อ๋อ
เออเออ trans fat ที่ที่เราดู
เออเราก็กินไม่ได้นะ
นั่นน่ะ กินไม่ได้แล้วกินแล้วรู้สึกนั่นทุกทีเราเลยเลิก
ไขมันอุดตันเส้นเลือด
ที่เขาเอา
เราก็เลยต้องกินกาแฟเม็ดเดี๋ยวนี้
ที่เขากินกาแฟเม็ด
อืม
อ่า
กินแล้วก็ใส่นมเอา
รสชาติ รสชาติไม่ได้เรื่องแต่ว่ากินไปกินมามันก็
ติดนะ
ติดติดที่ว่ารสชาติขมก็อร่อยดีนะอร่อย
ผม ใส่นมดิน้อยใส่นมจืด
ไม่ไม่ใส่ใส่แต่ไอ้
ครีม
กาแฟจริงไม่มีพิษเนี่ย
น้ำตาลเทียม ครีมไม่ใส่
ไม่
ใช่ไหม
ใส่นมจืดก็ได้ free fat milk อะ
ใส่ได้แต่ว่า
แต่ว่าเราไม่
แต่ว่า ชอบแบบนี้แล้ว
น้ำตาลเทียม
มันติดแล้ว
ชอบ
อ๋อใส่แบบนี้
ติดแล้ว
black coffee ใส่
ติดแบบนี้ แต่เรากิน
ที่จริงเขาว่าเอ่อนน้ำตาลเทียมมันไม่ค่อยแต่นั่นหรอกเขาแต่ว่าเราก็
มันสกัดมาเหมือนกัน
กิน เขาว่ามันไม่ค่อยดีหรอกจริงป่ะ
ไม่ดี ไม่ดีมัน
เขาบอก
อะไรที่มันเป็นน้ำตาลไม่ดีนะ
สกัดขาวมา มันสกัดขาวมาไม่ดี
อ่า อ่า
เออ
ต้องใช้น้ำตาลแดงน้ำตาลทรายแดง
เขาว่างั้นเออเขาว่างั้นแหละแต่ว่า
กินเปล่าๆดีที่สุดแล้วกาแฟ
กินเปล่าๆดีที่สุด
กินกับนมมันอะ
แต่ว่ามันก็กินไม่ได้นะสิขนาดขมขนาดนั้นกินได้ไง
นมจืดอะ เราติดกินกับนม
อ่า
กินนมมากก็ไม่ดี
ไม่ได้กินเยอะไงก็ใส่กาแฟค่อนแก้วแล้วก็ก็นมเติมลงไปแค่นั้นเองไม่ได้กินว่าครึ่งต่อครึ่ง
อืม กูกินกาแฟดำไม่เหรอมึงเคยกินกาแฟดำไม่เหรอ
ก็กินกาแฟดำเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ติดใส่นมแล้ว
เดี๋ยวนี้ติดใส่นมแล้วเหรอ
เออ
อ๋อเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วพัฒนาขึ้น
ตั้งแต่ตอนท้องอ่ะ
สมัยก่อนนี่ต้องใส่ครีม
ไม่แต่ก่อนนี้ท้องตอน
ไอ้นั่นน่ะ
อืมครีม
ที่กิน
วานิ
เทียม
ดีแคปไง
วานิลาเฟรนช์
เขาให้กินนมด้วยใช่ไหม
ที่เป็นน้ำอ่ะ
อืม
ก็เลยต้องก็ติดมาตั้งแต่ตอนท้องเลยกิน
กินนมก็ควรจะเป็นนมถั่วนะ
อืม
พวกนมอัลมอนด์
อัลมอนด์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นมถั่วเหลืองอะไรพวกเนี้ย
กินแต่นม
เดี๋ยวนี้หัวใจไม่บีบแล้ว
ฟรีแฟตเนี่ย
เออไม่เป็นเลิกเป็นใช่ไหม
ไม่เป็นตั้งแต่ออกกำลังกายแล้วก็
ทานแฟตกินของทอดมากก็ระวังของทอดคุกเค้กคุกกี้ไอศครีมของทอด
เออ ตายแล้วต้องลดของทอด
พวกเนี้ย สร้างเฮส
เบคอนนะลูกถามหาทุกเช้า
อืม
สร้างเม็ดสร้างคอเลสเตอรอล bad คอเลสเตอรอล
อืม
กินแล้วไขมันอุดตันเส้นเลือด
ตอนนี้บ้าไปจิม
อืม
ดีแล้วแหละขยัน
ไม่ได้ไม่ได้อัปเดตจิมหรอกแต่ว่าบ้าบ้าไปจิม
เออ
ถ้ามีเวลาว่างก็ไป
ก็ดีละ ออกกำลังกาย
แต่ว่าไม่ผอมนะคะออกเท่าไหร่ก็ไม่ผอมเพราะว่าเป็นคน
ตัวเองต้องต้องควบคุมอาหารด้วย
เป็นคนที่ไม่ควบคุมอาหารก็เลย
กินได้ตัวเองก็กินไม่ต้องกินของทอดไม่ไม่ถ้าไม่กินของทอดไม่กินแป้งอ่ะก็ลดของเราเนี่ยเราก็กินเยอะนะไม่ใช่เราไม่กินนะเราก็กินกินนะแต่เรากินผัก
อืม
แล้วเราก็กินปลาปลานึ่งปลาย่างอะไรเงี้ยกินแต่ว่า
อืม อืม
อืม
ข้าวนี่กินแค่นิดเดียว แล้วก็หนักไปพวกกับเนี่ยปลาเปิลเนี่ยบางทีหิวปลาเป็นตัวก็กินหมด
อืม
ปลาตัวหนึ่งก็กินหมด
ทำอะไรก็ยาก
ถ้า
ปลาย่างปลานึ่งอ่ะนึ่งหมดนึ่งกินกับผัก
อยู่บ้านมันก็ ลดได้ถ้าเวลาเราเดินทางอะไร
เออใช่ หาของกินคลีนไม่ได้
หา ไม่ได้มันต้องกินอย่างที่ ที่หาได้อะนะ
ก็เหมือนสามีเราไงบอกว่าฉันฉันมานี่ฉันไม่ได้กินนะไม่มีน้ำปั่นผักกิน
กิน อืม
อืม
ลดได้สองอาทิตย์ ไม่ลดอีก
ไปอีกแล้วใช่ไหม
ต้องลดเป็นปีเหมือนในแพทมันทำมันต้องทำให้ได้เป็นปีถึงจะอยู่ตัว
ใช่ต้องลดเป็นปี
อืม
เพราะว่ามีเพื่อนเคยลดไง เพื่อนเมื่อก่อนนี้อ้วนมาก
ต้องใช้เวลาเป็นปี
อ้วนจนอ้วนมากเลยอ่ะ
ปีสองปีนั่นแหละ
ใช่
เขาอ้วนมากเขาก็กินมัง
อืม
เขาไม่แตะต้องเนื้อสัตว์เลยนะเขากินมังมา
ลดลดได้เยอะไหม
เยอะ
อืม
หุ่นแบบดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็อยู่เท่าเดิม
อืม
ไม่ขึ้นมาอ้วนอีก
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้กูก็ชินแล้วกินอย่างเงี้ยกูก็ชินแล้วไม่กินของทอดไม่อะไรกูก็ชินชิน
เดี๋ยวนี้เขาก็ติดกลายเป็นกินมังไปเลย
อืม
เขาทำได้เพราะว่าเขาไปเข้าวัดเข้าวาไง
อืม
ไปถือศีลไปอะไรเขาก็ฟัง ก็เลยถือได้เพื่อนดี
ยัง ยัง
เมื่อก่อนนี้เขาเขาอ้วนเขาอ้วนกว่าเราอีกนะแขนนี่เบลอเลยนะเพื่อนอ่ะ
ยังตัด ยังตัด กิเลสยังไม่ได้ขนาดนั้นยังเนื้อสัตว์ยังต้องกินอยู่
เอาไปเจอกันอีกทีนึงเอาผอมมากเลย
เนื้อปกติเราก็ไม่ค่อยกินอยู่แล้วน้อย
อืม
เนื้อนานๆที
นานๆก็กินทีเหมือนกันเนี่ย
หมูอะกินบ่อย
ที่บ้านต้องกินทุกวัน
เห็นไหม
กินทุกมื้อ
เนื้อ
เนื้อ
ไม่ไม่ไม่ถึงว่าพวกเนื้อสัตว์อะไรเงี้ย มัน
แต่จะมีหมูมีไก่แล้วแต่
จะอาจจะแล้วแต่ว่าจะอะไร
ก็ที่บ้านถ้าแฟนกินข้าวก็มีทุกวันอ่ะ
มันมันถ้าไม่ได้
บางครั้งก็ปลามั่ง
มันมันมันเป็นยังไงไม่รู้ถ้าไม่ได้กินแล้วมันรู้สึกว่าอะไรขาดขาด
แต่หลังๆแฟนจะมาชอบกินปลานะ
อืมปลา
ถ้าทำปลาให้กินอ่ะแกจะชอบอยู่
อืม
แกบอกว่าลดแกอยากลดให้ได้ไง
กินปลาดี ถ้ากินได้แต่ปลานะดีเลย ลดแน่
อย่างนี้ต้องไปอยู่เมืองไทยเลยปลาเยอะ
เออเขาบอกว่า
ปลาสดสดเยอะงั้นก็ต้องกินปลาเมืองไทย
กินปลาเนาะ
อืม
กินปลา
ที่มันยังไม่แช่แข็ง
สดๆน่ะ
เรา
อย่างเงี้ยเนาะที่เขาจับมาจากทะเลใหม่ๆอะไรเงี้ย
ไปคอสโก้นะ มาจากแอตแลนติกเลยสดๆตัวเลยซื้อมา
เหรอ อืม
ขายเป็นแพ็คๆซื้อมาเลี้ยงใส่ตู้เย็นไว้เลย
เหรอ
มีแมงปลาทุกชนิดเลยในตู้เย็น
ปลาแซลมอนปลาอะไรอย่างเงี้ยนะ
เมื่อก่อนมีไก่
อืม
เดี๋ยวนี้เปิดออกมาแม่งสารพัดปลาเลย <laughs> เลือกเอา มีปลากระพงแซลมอนปลาแดงปลาขาวปลาหาเหวอะไรแม่งมีหมดมีทุกปลาพอสามีถามที่รักกินอะไร ในตู้เย็นมันมีแต่ปลานะเธอจะเลือกเอาปลาชนิดไหนแล้วนะ
ก็ทำปลาราดพริกปลาอะไรให้เขามั่งก็ได้นี่ปลาราด
ก็ไม่กินเลือก
แกงป่าปลาเขากินเป็นไหมพวกแกงป่าอะไรเงี้ยมันจะได้คลีนหน่อย
พริกปลานึ่ง
ไม่ต้อง
กินกินได้
ต้องมีน้ำมันนะ
ส่วนมากอาจจะเป็นข้าวต้มปลามากกว่าแซลมอนอะไรเงี้ย
เออ
อืม
โอ้ยอิ่มมากเลยอ่ะ
ข้าวต้มปลาอ๋อ
ก็อิ่มมาสิแกงเห็ดตั้งถ้วย